เทคนิคเยอะ มีการทำลายลูกโป่งนะครับ ก็ยุทธวิธีเครื่องบินจะถูกเปลี่ยนแปลงไปนะครับเป็นเครื่องบินแบบที่ เขาเรียกว่า สาม ดี ครับหรือว่า dimension ที่สามคือสามารถบินแนวดิ่งได้นะครับ ก็เป็นทีมนี้ครับโพธิธรรมสุวัฒน์ครับจากจังหวัดพิจิตรนักบินครับสอนรักคำป้อมผู้ช่วยนักบินพงษ์นิรันดร์เลื่อนรัศมีครับและผู้ควบคุมทีมครับก็เป็นเพื่อนกันนะครับธาราแก้วทองครับ นี่ครับเป็นเครื่องบินแบบสี่ช่องสัญญาณครับสามารถบินแนวดิ่งได้ ภารกิจครับก็คือจะบินอ้อมหลักสามหลักนะครับแล้วเข้าซิกแซกและหลังจากนั้นก็เข้าชาร์จลูกโป่งครับลูกโป่งแต่ละใบมีให้ ห้าคะแนนครับต่อลูกเพราะฉะนั้นแล้วในการบินหนึ่งรอบถ้าทำลายได้หมดจะเป็นชุดละสิบห้าคะแนนนี่ครับบินอ้อมหลักสี่ครับ พออ้อมหลักสี่เสร็จปั๊บ ก็เข้าชาร์จลูกโป่งครับ หนึ่งลูกสองลูกนี่ก็คือสิบคะแนนแล้วครับ ลูกสุดท้ายแหมรู้สึกเหนียวครับลูกสีเขียวนี่เหนียว แต่ก็สามารถ ใส่ต่อได้เลยครับ บินต่อแหมลูกนี้เหนียวครับตอนท้าย ลูกท้ายได้ครับก็คือเป็นสิบห้าคะแนนชุดแรกนะครับ หลังจากนั้นมาชุดสองครับก็ยังคงได้ตัดมาเลยนะครับ ชุดสองก็ตอนนี้ก็เป็น สามสิบคะแนนแล้วครับเพราะว่าสองชุดแล้ว หลังจากนั้นก็บินซิกแซกต่อครับแล้วเข้ามาชาร์จลูกโป่งต่อเมื่อวานนี้คนเปลี่ยนลูกโป่งนี่แทบเปลี่ยนไม่ทันเลยนะครับ เพราะว่า น้องสอนรักนี่ทำได้เร็วมากครับ แต่ลูกแรกไปซัดก้านอีกแล้วครับ ก็คนเปลี่ยนลูกโป่งก็ต้องระมัดระวังหน่อยครับเดี๋ยว หัวตัวเองนี่จะเป็นเป้าแทนครับ <laughs> อาจจะไม่แตกเหมือนลูกโป่งครับแต่อาจจะมีเลือดซิบๆครับ นี่ครับ เข้าสี่หลักเลยนะครับปีนี้ ภายในเวลาสองนาทีครับ
นี่เราค่ะ ที่เราคัดไฮไลท์สำหรับคู่สำคัญสำคัญแล้วก็ทีมที่ได้แชมป์มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะแต่ว่าจริงๆแล้วก็มีน้องๆหลายคนหลายทีมนะคะที่มาร่วมการแข่งขันเมื่อวานนี้ค่ะ
ครับ ครับ ก็ หมดเวลาครับทีมนี้นะครับโพธิธรรมสุวัฒน์ทำได้หกสิบคะแนนครับ คว้าถ้วยพระราชทานไปครองส่วนรองชนะเลิศนะครับเป็นของโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมจากจังหวัดเชียงรายครับทำได้หกสิบคะแนนครับ
ประเภทยุทธวิธีค่ะได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะคะ
ต่อจากนั้นไปต่อกันเลยครับเมื่อยุทธวิธีมาแล้วครับ เช่นเดียวกันครับหนูน้อยจะไปหาดูดีครับว่าต่อไปต้องเป็นคิวของการแข่งขันประเภทลำเลียงซึ่งการแข่งขันแบบเดียวกันครับเพียงแต่เปลี่ยนจากการชาร์จลูกโป่งเป็นการทิ้งสัมภาระแต่ว่าถามว่าแตกต่างกับทิ้งสัมภาระยังไงทิ้งสัมภาระ
พระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะคะซึ่งก็คือทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรีค่ะ
ของสองช่องสัญญาณมีให้สองลูก
ต่อมานะคะผู้ชนะเลิศประเภทยุทธวิธีค่ะ ได้ถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะคะทีมโรงเรียนโพธิธรรมสุวัฒน์จังหวัดพิจิตรค่ะ